ผลกระทบทั้งดีและไม่ดีจากการให้ทานมีไหม สังคมเลวเพราะคนดีอ่อนแอ ภิกขุทั้งหลายสมัยใดพวกโจรมีกำลังสมัยนั้นพระราชาย่อมเสื่อมกำลัง คราวนั้นทั้งพระราชาเองก็หมดความผาสุกที่จะเข้าในออกนอก หรือที่จะออกคำสั่งไปยังชนบทชายแดน ถึงแม้พวกพราหมณ์และคหบดีก็หมดความสะดวกที่จะเข้าในออกนอก หรือที่จะอำนวยการงานนอกเมืองข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายสมัยใดพวกภิกขุเลวทรามมีกำลัง สมัยนั้นหมู่ภิกขุผู้มีศีลเป็นที่รักย่อมเสื่อมกำลัง คราวนั้นหมู่ภิกขุผู้มีศีลเป็นที่รัก จำต้องเป็นผู้นิ่ง เงียบเชียบอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ หรือถึงกับต้องไปอยู่ตามชนบทชายแดนฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ย่อมไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์แก่มหาชนทั้งหลาย ไม่เป็นไปเพื่อความสุข เป็นความเสียหายแก่มหาชนเป็นอันมาก และไม่เป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความทุกข์ทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายสมัยใดพระราชามีกำลังสมัยนั้นพวกโจรย่อมเสื่อมกำลัง คราวนั้นทั้งพระราชาเองก็มีความผาสุกที่จะเข้าในออกนอก หรือที่จะออกคำสั่งไปยังชนบทชายแดน แม้พวกพราหมณ์และคหบดีก็มีความสะดวกที่จะเข้าในออกนอก หรือที่จะอำนวยการงานนอกเมืองข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายสมัยใดภิกขุผู้มีศีลเป็นที่รักมีกำลัง สมัยนั้นพวกภิกขุเลวทรามย่อมเสื่อมกำลัง คราวนั้นพวกภิกขุเลวทรามจำต้องเป็นผู้นิ่งเงียบเชียบอยู่ในท่ามกลางสงฆ์ หรือเป็นพวกที่ต้องหล่นไปเองฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่มหาชนทั้งหลาย ให้มหาชนมีความสุข เป็นความเจริญแก่มหาชนเป็นอันมาก และเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลเพื่อความสุขทั้งแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย